พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเดินทางลงมาแล้วก็มาหารือถึงการแก้ปัญหาจัดการน้ำในพื้นที่จันทบุรีรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกสำคัญที่สุดนะครับที่จันทบุรีฮะคุณผู้ชมมีแผนงานโครงการเรื่องของน้ำเนี่ยเยอะมากเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งน้ำที่จะส่งต่อให้พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี พลเอกประวิตรบอกว่าลงพื้นที่เพื่อมาติดตามนะครับแผนงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะที่จันทร์นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตอาหารและเกษตรกรรมที่สำคัญที่ผ่านมานะครับรัฐบาลเองก็ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำหลายโครงการเพื่อสร้างความมั่นคงเรื่องน้ำแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่นะครับก็โครงการที่เกิดขึ้นแบบบูรณาการทั้งราชการชุมชนในลุ่มน้ำคลองวังตะโนดได้ร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนามีการสร้างอ่างเก็บน้ำสี่แห่งขณะนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งแห่งคืออ่างคลองประแกดและคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้อีกสองแห่งคือคลองพวาใหญ่อ่างคลองพวาใหญ่และอ่างคลองหางแมวนะฮะอีกหนึ่งแห่งคืออ่างคลองวังตะโนดตอนนี้ผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับก็คาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหากดำเนินการโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองวังตะโนดแล้วเสร็จนะครับจะทำให้มีปริมาณน้ำต้นทุนรวมประมาณสักสามร้อยเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่รับประโยชน์ก็มากถึง สองแสน กว่าไร่นะฮะที่สำคัญที่นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับในการส่งน้ำไปให้กับโครงการ อี อี ซี ด้วยเดี๋ยวพูดคุยความก้าวหน้าสำหรับการบริหารจัดการน้ำนิดนึงฮะกับคุณไพฑูรย์เก่งการช่างผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสองฮะหรือว่าสทนชภาคสองการเตรียมแก้ปัญหาหรือว่าเร่งรัดแผนงานโครงการที่เกิดขึ้นสวัสดีครับคุณไพฑูรย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณสุขสมครับ
ครับ ครับอะไรเป็นสิ่งที่ท่านรองประวิตรกำชับมากที่สุดในระหว่างการลงตรวจราชการฮะ
ครับท่านกำชับมากสุดก็คืออยากให้ดูแลความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนนะครับทั้งทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมนะครับภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องต่างๆครับอย่างที่ท่านลงมาเนี่ยก็มีปัญหาทั้งเรื่องน้ำนะครับและปัญหาเรื่องของเอ่อปัญหาที่ทุ่งฟ้าผ่านะครับแล้วก็ในหลายๆพื้นที่นะครับท่านเน้นให้ข้าราชการนะครับก็ต้องไปดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนครับผม
อืม อืม ครับอย่างสามอ่างที่อยู่ระหว่างดำเนินการมีบางอ่างเสร็จแล้วอันนี้วางระบบการจัดการน้ำกันยังไงบ้างบ้างไหมครับ
ก็ได้เตรียมพื้นที่ที่จะส่งน้ำให้กับเกษตรกรนะครับทั้งที่อยู่ในตอนล่างของพื้นที่อ่างเก็บน้ำทั้งอ่างปะแกดอ่างหางแมวและก็อ่างเก็บน้ำคลองพวาใหญ่นะครับก็จะมีการวางท่อส่งน้ำเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้ใช้น้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงพื้นที่เหนือเขื่อนต้องขอเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับผมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการอนุญาตให้การใช้พื้นที่เนี่ยถึงจุดนี้นะครับถ้าเกษตรกรมีความประสงค์ที่จะสูบน้ำไปใช้เนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการสูบน้ำไปใช้เองได้นะครับและต้องเรียนนะครับว่าเรียนพี่น้องชาวจันทบุรีและในพี่น้องชาวภาคตะวันออก
ครับ อืม
เพราะวันนี้ในเรื่องของจังหวัดจันทบุรีปริมาณน้ำที่จะต้องเตรียมให้กับชาวจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเราเองในนามสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย
อืม
จะมีการกระจายน้ำนะครับในในอ่างเก็บน้ำในลุ่มน้ำคลองวังโตนดเนี่ยไปให้กับชาวลุ่มน้ำจันทบุรีนะครับเพิ่มเติมในอนาคตซึ่งวางแผนไว้ว่าจากอ่างเก็บน้ำของแนวนะครับจะมีวิธีการที่จะนำน้ำลงสู่แม่น้ำจันทร์ตรงเขาคิชกูฏหรือจะตรงบ้านชากไทยตรงนี้ก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะไปเติมอย่างไรนะครับผม
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งปริมาณน้ำที่ต้องเอาไปให้ในเขตของอำเภอนายอามนะครับ
ครับ
ก็จะผ่านระบบท่อไปอย่างไรบ้างตรงนี้ก็อยู่ในแผนที่จะต้องทำให้กับเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีเป็นลำดับแรกนะครับโซนโป่งน้ำร้อนนะครับทั้ง
อืม
อ่างเก็บน้ำโป่งน้ำร้อนอ่างเครือหวายหรือแม้กระทั่งอ่างเก็บน้ำคลองตาพาย ที่อำเภอสอยดาวเนี่ยก็เตรียมไว้ที่จะทำให้กับชาวจันทบุรีด้วยนะครับผม
ครับ
หรือแม้กระทั่งอ่างเก็บน้ำคลองแห้งหรือคลองผงก็กำลังเร่งขับเคลื่อนให้แล้วเสร็จให้โดยเร็วนะครับผม
ครับ
ทั้งนี้นะครับน้ำในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจะมีเหลือเพียงพอโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่น้ำเกินความจุของอ่างเนี่ยก็จะสูบน้ำไปเติมอ่างเก็บน้ำในเขตจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีและสามารถที่จะใช้น้ำส่วนหนึ่งเนี่ยไปสนับสนุนในพื้นที่
อืม
อี ซี ได้ด้วยซึ่งต้องเรียนเลยนะครับว่าความสำคัญของพื้นที่ อี ซี เนี่ยต้องเรียนนะครับว่า เป็นพื้นที่ที่ได้ทำเรื่องของรายได้ให้กับประเทศชาติ
อืม
คนในหลาย ๆ พื้นที่ทั้งประเทศไทยนะครับก็มีการจ้างงานหรือมีการทำงานกันในพื้นที่ อี ซี แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้และการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมากไม่อยากให้มองว่าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นการบริหารเชิงลุ่มน้ำนะครับลุ่มน้ำเราอยู่ลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกด้วยกันนะครับในการที่จะจัดสรรน้ำภาครัฐเองก็ดูนะครับทั้งนี้ที่เราเร่งทำทั้งสี่อ่างโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนดให้แล้วเสร็จเนี่ยก็ให้เป็นไปตามมติครม.ตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนห้าสองคือเพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนในการใช้น้ำในจังหวัดจันทบุรีก่อนก่อนที่จะผันไปสู่จังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทราครับผมเดิมอ่างเก็บน้ำเรามีทั้งหมดความจุสามร้อยแปดล้านในลุ่มน้ำคลองวังตะโนดเนี่ยแล้วเราจะนำน้ำไปประมาณเจ็ดสิบล้านซ่งน้ำเจ็ดสิบล้านเนี่ยเป็นน้ำคนละก้อนกับสามร้อยแปดล้านนะครับผม
อืม อืม คึรับ อืม
ไอ้น้ำเจ็ดสิบล้านเนี่ยคือเป็นน้ำในช่วงหน้าฝนซึ่งจะไหลระบายลงสู่ทะเลตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วในช่วงหน้าฝน
อืม
นะครับเราก็สูบน้ำไปเก็บในกรณีที่อ่างเก็บน้ำในจังหวัดระยองพร่องลงนะครับซึ่งต้องเรียนนะครับว่าเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการสูบเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นการที่เราจะสูบหรือจะผันไปเนี่ยนะครับผม
อืม
ก็เราต้องคิดก่อนนะครับว่าน้ำที่ฝั่งระยองเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่พอจริงเราจึงสูบไปแต่ที่วางแผนไว้ประมาณเจ็ดสิบล้านโดยเฉพาะอาจจะเป็นปีที่แล้ว
อืม
ต้องเรียนนะครับว่าหลายโครงการที่ทำใน อี ซี ทั้งอ่างเก็บน้ำคลองโค เรื่องอ่างเก็บน้ำคลองน้ำเขียวเรื่องอ่างเก็บน้ำในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งสามอ่างเก็บน้ำหรือแม้กระทั่งตัวอุโมงค์ผันน้ำที่จะผันน้ำจากอ่างพระซึงมาสียัดนี่ก็เป็นแผนหนึ่งในอี
อืม
ซี ที่เตรียมไว้ไม่ใช่ว่าจะใช้น้ำจากจังหวัดจันทบุรีอย่างเดียวครับผมเราวางไว้ถึง ยี่สิบ ปีนะครับผมถึงปี แปดสิบ
อืม
นะครับตอนที่เราเริ่มทำนะครับเราก็ต้องเรียนนะครับว่าในการควบคุมการใช้น้ำเนี่ยครับทั้งฝ่ายของอุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรมหรือการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็จะมีมาตรการในการที่จะประหยัดหรือจะนำน้ำกลับมาซ้ำใช้ซ้ำใช้ซ้ำใหม่หรือแม้กระทั่งการทำ desalination คือน้ำจืดจากน้ำทะเลก็มีการวางแผนเอาไว้แล้วครับเพื่อให้ ทั้งภาคส่วนทั้งเป็นเกษตรกรรมอุตสาหกรรมนะครับการท่องเที่ยวอะไรต่างๆหรืออุปโภคบริโภคไม่ได้รับผลกระทบครับผม
พื้นที่จันทบุรีเองก็ก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่เกษตรกรรมโดยเฉพาะสวนเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะอันนี้จะมีปัญหาในอนาคตไหมครับสำหรับเรื่องน้ำที่จะใช้ในพื้นที่เกษตรกรรมของจันทบุรี
ต้องเรียนคุณใหญ่สมนะครับถ้าเราเข้าใจจันทบุรีนะครับจันทบุรีมีลุ่มน้ำย่อยอยู่เก้าลุ่มน้ำนะครับแต่ละลุ่มน้ำเนี่ยต้องมีอ่างเก็บน้ำตอนบนต้องเรียนนะครับวันนี้ที่จันทบุรีเราบอกว่ามีฝนเราเก็บน้ำได้แค่ประมาณไม่ถึง
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำฝนที่ตกลงในจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
อืม
มันทำให้ระบบการกระจายน้ำของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าจันทบุรีเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ราบเหมือนอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีที่จะมีน้ำจากวังโตนดและจะไปด้วยท่อได้ทั้งหมดนะครับผม
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละลุ่มน้ำย่อยเราก็กำลังทำอ่างเก็บน้ำให้ครอบคลุมเช่นลุ่มน้ำจันทบุรีก็มีอ่างเก็บน้ำคลองพวงหรือคีรีธารซึ่งถ้าไม่พอเนี่ยเราก็วางแผนที่จะผันจากแก่งแก่งของแมวมาช่วยใช่ไหมครับผมหรือลุ่มน้ำในสอยดาวต้นน้ำพระสะพึงเนี่ยก็จะมีอ่างเก็บน้ำคลองตาพายไปเพิ่มนะครับหรือลุ่มน้ำโป่งน้ำร้อนก็จะมีอ่างเก็บน้ำคลองพระอุดไปช่วยนะครับแล้วก็จะเติมด้วยอ่างเก็บน้ำคลองเครือไหวที่คลองโป่งร้อนที่กำลังเร่งดำเนินการหรือลุ่มน้ำคลองสูงคลองเวนนะครับก็อาจจะมีตัวอ่างเก็บน้ำคลองแห้งที่อยู่ระหว่างดำเนินการหรืออ่างเก็บน้ำคลองสูงที่อยู่ระหว่างดำเนินการในจังหวัดสระแก้วบางพื้นที่ก็อยู่ในติดเขตมรดกโลกก็จะมีความยากในการขอใช้พื้นที่ต้องขอเรียนนะครับวันนี้นายกไป
ครับ อืม อืม อ๋อ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ท่านก็พูดถึงว่าโครงการสำคัญขนาดใหญ่เนี่ยติดปัญหาอะไรบ้างให้รายงานเพื่อแก้ไขปัญหา
อืม อืม
ต้อง เรียนนะครับว่าในส่วนของการใช้พื้นที่ในเขตโดยเฉพาะเขตอุทยานนะครับมีความยากลำบากในการขอใช้มาก
อืม อืม
บางโครงการเราใช้เวลาถึงสามสิบปีที่จะการที่จะขอใช้แล้วก็เพิกถอนพื้นที่อุทยานที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่างเก็บน้ำคลองตาลองอะไรที่จันทบุรีหรืออ่างเก็บน้ำ
อืม
คลองเครือหวายหรืออ่างเก็บน้ำอะไรต่างๆถ้าอยู่ในเขตโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำคลองวังโตนดเห็นไหมครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นเนี่ย
อืม อืม
เราใช้เวลาที่จะต้องศึกษาเนี่ยประมาณสักสองถึงห้าปีแล้วในการศึกษา นะครับศึกษาเสร็จกว่าจะผ่านกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเสร็จแล้วต้องเข้าไปผ่านคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติอีกนะครับ
อืม อืม
ต้องเข้าครม.ออกครม.ออกพระราชกาเพื่อถอนพื้นที่อีกนะครับมีทั้งหมดสิบแปดขั้นตอนเนี่ยโดยขั้นตอนปฏิบัติเนี่ยบางอ่างเก็บน้ำเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีอย่างผมเคยเจออ่างเก็บน้ำน้ำบองเนี่ยอ่างเก็บน้ำน้ำเลยที่จังหวัด
อืม อืม
หนองบัวลำพูก็จังหวัดเลยเนี่ยใช้เวลาถึงสามสิบปีถึงแม้เป็นโครงการพระราชดำริเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนต้องขออนุญาตเรียนพวกเราเรียนนะครับว่าตอนนี้ผมเคยพูดกับชาวจันทบุรีว่าการดำเนินการต่อทำสวนทุเรียนเรื่องต่างๆเนี่ยควรจะมีแหล่งน้ำของตัวเองในพื้นที่ไว้รองรับด้วยเพื่อป้องกันการขาดแคลนเพราะว่าจังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยเป็นจังหวัดที่ไม่ได้เป็นที่ราบนะครับแล้วก็เป็นเป็นลูกเนินมั่งเป็นที่ราบลูกฟูกมั่งเป็นอะไรต่างๆเนี่ยถ้าที่สักสิบไร่นะครับแบ่งเป็นสระสักประมาณสักสิบสักหนึ่งไร่ครึ่งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ลึกสักห้าเมตรเนี่ยผมว่านะปริมาณน้ำเนี่ยจะพอเพียงพอสำหรับการใช้น้ำในสวนทุเรียนแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพิงน้ำที่เป็นน้ำสาธารณะมากครับผม
ครับอ่ะ